ละนานเธอ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมินาสักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยา มะ ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากพระพุทธเจ้าพระมหาพระองค์ว่านะโมพุทธายะ ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ขอสิ่งขอพร ขอบารมีจากพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า และอริยสงฆ์ขอสิ่งขอพร ขอบารมีจากพระแก้วมรกตขอสิ่งขอพรขอบารมี จากพระพุทธนราชพระพุทธนสี ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อเพชรขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตร ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากผู้มีนะสำนักฤาษีเดชาพุทธคุณขอสิ่งขอพร ขอบารมีจากพระเงินพระทองหลวงพ่อรวยนวัดสว่างอารมณ์ขอสิ่งขอพร ขอบารมีจากพระโตพระนันเติมขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระโต วัดป่าใหญ่ๆขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระโตวัดกลางบางแก้วขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระโต วัดหลักสี่ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระโตวัดจริยาขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระโตวัดบางพี ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อโสธรขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อวัดเจดีย์ขอสิ่งขอพร ขอบารมี จากพระโลกโลกจนริองค์พระปฐมเจดีย์ขอสิ่งขอพรขอบารมีจาก หลวงพ่อวัดวัดแหลมขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อวัดเขากระเพราขอสิ่งขอพรขอบารมีจาก หลวงพ่อโทษวัดนางให้ หลวงพ่อสมวัดท่าฟ้าพระลางลอย เทพเจ้าภาคใต้ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระเดชพุทธาจารย์โต พรหมรังสีหลวงพ่อเงินหลวงพ่อสุข หลวงพ่อเอี่ยม หลวงปานวัดบางนมโคหลวงพ่อสูงดังวัดราชสุข หลวงพ่อโต๊ะหลวงพ่อไป หลวงพ่อบุญหลวงพ่อหลวงตาหลวงพ่อบุญหลวงพ่อเพิ่มหลวงเปลือกวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อปาน หลวงพ่อภูพระพิมพ์ใหม่สาราม หลวงปานพระจอมวัดเนตร สว่างนวัดทุกตา เทพเจ้าพระทางพระติพระพร ขอบารมี จากครูบาศรีวิชัยพ่อเกษมเขมโคเทพเจ้าภาคเหนือ ขอสิทธิ์พระพรพระบารมี จากกุมารพระครู ผู้บุญเทวดาเดินดินเทพเจ้าภาคอีสาน ขอสิทธิ์พระพรพระบารมีจากพญาคงพญาพันเทหอม พระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากมหาราช พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระปิยะมหาราช พระเจือกรมหลวงชุมพรรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบ ทรงเสด็จลงมาเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาล เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี เปิดธาตุทั้งสี่เปิดขันธ์ทั้งห้าเปิดทวารทั้งเก้าเปิดอาการสามสิบสองประการ เปิดมงคลสามสิบแปดประการเปิดกายเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทอง เปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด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 ด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงานเปิดงานเปิดงานเปิดเงิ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 นเปิดทองเปิดทองเปิดทอง โชคลาภปรารถนาโชคลาภ